ลูกสาวจอยนู่น ไปละ นั่นไงไม่รู้ว่าแม่มา
You had a nice journey. Look round.
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้จอยก็จะไปรับลูกสาว ในเมือง York จ้ะ นางขึ้นรถไฟมาเนาะวันนี้ก็ กำลังไปรับนางจ้ะ ถนนก็ไม่ค่อยมีคนหรอกเพื่อนๆ เงียบดี
Can't any cars, is it?
Not have it. Quiet. No. อันนี้ สถานีรถไฟจ้ะ Exciting เหรอแอนดี้ ตื่นเต้นเนี่ยบอกว่าตื่นเต้นได้เจอลูกสาวตื่นเต้น พี่แอนดี้เพื่อนๆเอ้ย จอยก็เฉยๆจะไม่ตื่นเต้นอะไรหรอก ธรรมดา นะพี่แอนดี้นะ ธรรมดานะ โอ้กันอ้อมไปทางนู้นนะเพื่อน ไปเดินเขย่งใหญ่เลยเนี่ย ขาเป็นอะไรอีกอะ พี่แอนดี้เนี่ย
Have you?
มาแล้วเพื่อน ลูกสาวจอยนู่น ไปละ นั่นไงไม่รู้ว่าแม่มา
You had a nice journey. Look round.
เดินตามน้องไม้ไปจ้ะ จอดรถไว้ไกล ได้ละ นู่นอยู่ข้างนอกเลยเพื่อนๆ แอนอยู่ข้างบน กำลัง ช่วยกันขน
Yeah, there was. Hello, Joy.
And do we say hello you ไหม
Hi. I'm good, thanks. Are you alright?
It is. I have them on all day, Kath.
Hello ดูบี้ น่ะสวัสดีด้วยไอ้ตัวเล็กนี่ มานี่ตัวเล็ก Dancing Archie Dan
I heard you shouting out.
It was a nightmare. The Chinese man came, you know, the Chinese delivery guy.
Oh, to be like, yeah.
He left gate open.
ตัดหญ้าหน้าบ้านจ้ะ ไปยืมเครื่องตัดหญ้าของเพื่อนมาจ้ะ วันนี้ก็ยุ่งกันทั้งวันพี่เอ็ดดี้ก็ไปทำงานจอยก็ไปเก็บกระเทียม ผักเสี้ยนฝรั่งแล้วก็ไปรับลูกจ้ะ กลับมาก็ ตัดหญ้า ตัดหญ้าที่หน้าบ้าน หญ้านี่คือมาปล่อยแกะกินได้เลยเพื่อนๆ
สวัสดียามเช้าๆจ้ะทุกคน วันนี้ก็โอ้โหฝนตกตัดหญ้าไปเมื่อวานกับพี่แอนดี้เห็นไหม ตัดปุ๊บฝนตกเลย อันนี้ก็ฝนจะตกหนักจ้ะ อันนี้ก้าผักที่เหลืออยู่ในบ้านเนาะก็ แมงลักจ้ะนะก้าแมงลัก อันนี้กะเพราจ้ะ ก้ากะเพรามะเขือเทศแล้วก็ โหระพาจ้ะ นี่ก็ แฟง ไต้หวันจ้ะ นี่แม่ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงการ้องจ้ะดู เกาะอยู่บนกิ่งไม้ อากาศ วันนี้ฝนจะตกทั้งวันจ้ะเห็นพยากรณ์อากาศบอกว่าฝน ที่เมืองที่จอยอยู่จะตกทั้งวัน ทั้งคืนมันก็ตกแล้วแหละนี่ก็ตกทั้งวันอีก อากาศเย็นสบายจ้ะ เสียงนกมันตีกันเพื่อนๆวันนี้จอยก็จะไปเอ็กซเรย์ปอดจ้ะนะที่ทางโรงพยาบาลเขาส่งให้จอยไปเอ็กซเรย์ปอดดูว่าโอเคไหม <coughs> สายๆก็ประมาณสัก8 โมงก็จะออกจากบ้านจ้ะไปอีกเมืองหนึ่งไกลพอสมควร กาเยอะมากนกเยอะแถวนี้เพื่อนๆ เตรียมตัวแล้วจ้ะนะ ให้พี่กันแอนดี้กินกาแฟก่อน โอ้พุมจอยนี่มันจะร่วงหมดนะเพื่อนๆ จะติดให้ลูกให้ไหมปีนี้ คงจะไม่ติดลูกให้หรอก ดูดิ <coughs> ถ้าติดก็ไม่เยอะเหมือนปีที่แล้ว แต่แอปเปิลเนี่ยดอกเยอะ ดอกเยอะใช่ว่าจะติดทุกดอกนะเพื่อนๆนะ มันก็จะมีดอกร่วง ลูกที่ร่วงจ้ะ เพราะว่าถ้าว่าติดทุกดอกยังใส่กิ่งหักอะ่ะ เดี๋ยว <coughs> ฟ้าหลังฝนสะระแหน่จ้ะ อันนี้มองเพื่อนๆที่ตั้งโทรศัพท์จอยนี่เป็นฟองน้ำอะที่เช็ดกระจกอะเพื่อนๆ <coughs> ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ Selby จ้ะ ไปเอ็กซเรย์ปอดหมอเขานัดไง ช่วงนี้ก็ประมาณ8 โมงเช้าจ้ะ นี่จ้ะโรงพยาบาลที่ Selby <coughs> พี่แอนดี้พามาสวัสดีครับคนสวย
สวัสดีครับ everybody. I'm คนสวย
เอออำคนสวยด้วย โอ้โห สุดยอด นั่งรออยู่จ้ะนะเดี๋ยวก็เอ็กซเรย์เสร็จแล้วจ้ะนะ ก็รออีกประมาณ1 อาทิตย์ถึงจะรู้ผลเนาะว่าปอดเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพื่อนๆนั่นแหละ
Yeah, he did my shows, didn't he?
But he cannot pick up recognize you Andy.
Yeah. Sees millions of people, doesn't he?
สวัสดีค่ะเลยสิลูก
มาเจอใครเนี่ย น้องเมลีแล้วก็
ดีใจว่าสันสวัสดีค่ะวันนี้น้าจอยวิ่งไปหาน้าจอยเลย
วิ่ง วิ่งไปกอด
วิ่งไปก่อนน้าจอย
เออใครมาบอกว่าน้าจอยอยู่นี่เนี่ยแอนดี้เหรอแอนดี้บอกว่าน้าจอยอยู่นี่
นอนนี่ว่าเดี๋ยวจอยก็มาจอยไปบูธอยู่ว่าสัน
เออไปไหน ซื้ออะไรเนี่ย นม
ยังไม่เสร็จได้นี่เออซื้อนมซื้อนี่แหละฮะ
จอยจะมาซื้อมาม่าให้ไม
มาม่าแบบนี้ป่ะซื้อมาม่าไทย
มาม่าแบบไม่เผ็ดไง
อ๋ออันนี้เผ็ดพี่ชอบ
<coughs> ห้านเห่าแล้ว <coughs> หลานงง
นั่นแหละ ก็ไปไอ้นี่ว่ะเอ็กซเรย์มาแล้ว
เออแอนดี้มาโอเค easy in and out ง่ายๆดีดีดีแล้ว
ดีดีดีถึงบ้านแล้วจ้ะนะ ไปเอ็กซเรย์เสร็จก็เตลิดไปที่วาเตอร์บี้จ้ะไปธนาคารเนาะทำธุระธนาคารเสร็จก็ ไปห้างจ้ะไปซื้ออาหารกับมาม่ามาไว้ให้น้องไมค์เอากลับไปลอนดอน ก็เจอพี่ทรายกับน้องเมลีซื้อของจ้ะแล้วย่าด้วยแล้วย่าโจรเจอที่ในห้างนั่นแหละ อันนี้ไปซื้อขนมปังมาจ้ะนะขนมปัง Tiger Bread อร่อยจ้ะอย่างเงี้ยอร่อยดี เขาเรียก 99p มั้ง ไม่ถึงปอนด์จ้ะเหลืออีกขาดอีก p เดียวจะ1ปอนด์จ้ะนะขาดอีก p เดียวจะ1ปอนด์ นมพี่แอนดี้ซื้อนมยี่ห้อนี้มาเพื่อนๆ บอกว่าโอ้โหไขมันเยอะครีมเยอะถึงบอกเออเขาก็กินคนเดียวของเขาแหละครีมเยอะๆอ่ะ จอยก็ไม่ได้กิน ไขมันเยอะขนาดนี้หรอก นมอ่ะนะ ไม่รู้ขวดเท่าไหร่ จอยแวะ Boots ด้วยจ้ะ ไปซื้อไอ้เนี่ย body serum cream เนี่ยเพื่อนๆเอาไว้ทาพอดีมันแค่1ปอนด์50 p อ่ะมันมีวิตามินซีไงนะจอยเลยซื้อมาเห็นมันถูกดีไง อันนี้ก็จะ4ปอนด์ ครีมทา daytime มาจ้ะ วิตามินซี วิตามินซี ซื้อมาจาก Boots อันนี้ก็ครีมกันแดดของ Boots จ้ะ จอย จะเอาแบบผสมรองพื้นอะ จอยดูสิ แกะดู <coughs> ผสมรองพื้นจ้ะอันนี้ มันจะมีแบบผสมรองพื้นเหมือนบ้านเราอะจ้ะนะ แล้วก็แบบว่าไม่ผสมรองพื้น อันนี้ก็15ปอนด์จ้ะ จะแพงหน่อย มัน กันแดดได้50อะ เนี่ย50มันจะมี15 30แล้วก็50มองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆมันไม่โฟกัส นี่นะ และ แล้วก็โฟมล้างหน้าจ้ะ อันนี้ก็4ปอนด์ มีวิตามินซีเผื่อหน้าขาวไม่ใช่อะไร ที่ซื้อมา แล้วก็ <coughs> ซื้อมาให้ลูกกินจ้ะ มันก็ไส้กรอกอะเพื่อนๆไส้กรอกเขาเรียก อะไรซาลามี่คล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็มาม่า เอามาให้น้องไม้ แต่น้องไม้จะเอา ให้เขากลับไปลอนดอนอ่ะ แต่เขาจะไม่ได้กลับวันนี้หรอก ซื้อฮานามิมาให้ลูกด้วย เราซื้อฮานามิมา3ถุงอยู่ในนี้ด้วย ฮานามิกี่ถุงอันนึงนี่ไง ฮานามิมา3ถุง ไม่ได้ค่อยซื้ออะไรเยอะหรอกจ้ะ แค่ไปธนาคารไป ซื้อครีมนี่แหละ ครีมกันแดดมันหมดไง ครีมกันแดดมันหมดก็เลยไปซื้อ มาม่าอันนี้กิมจิจ้ะนะซื้อในห้าง มอรินสันซื้อมา กี่ห่ออันนี้2ห่อ แล้วแบบนี้2ห่อ แบบเผ็ด2ห่อ เนี่ย นะลูกสาวจอยเขาชอบ กลับมาเหนื่อยๆไม่ได้ทำอาหารก็ต้ม มาม่ากิน ซื้อมาประมาณนี้ แล้วก็ ซื้อไอ้ หมูมาจะผัดพวกผักให้เขากิน แล้วก็ช็อกโกแลตซื้อมาให้ลูกคนละอัน ซื้อมาให้เขากินคนละอันนะ แล้วก็ไส้กรอกอันนี้มัน2ปอนด์มาลดราคาเหลืออยู่ไอ้ปอนด์50จ้ะจอยก็เลยซื้อมาเผื่อจะเอามายำไงเพื่อนๆนะเผื่อจอยจะเอามายงมายำเอามาแบบ เอามากินกับขนมปังอะไรอย่างเงี้ยจ้ะนะก็ซื้อมานิดๆหน่อยๆไม่ได้ซื้อเยอะจ้ะส่วนใหญ่ก็มาม่าเนี่ยอะไรจะเยอะแล้วก็ขนมน้องไม้นะขนมฮานามิ แล้วก็ครีมของจอยเองนะ หอมไหมเนี่ยไหนดมดูสิ ก็หอมรสส้มอ่ะเพื่อนๆกลิ่นส้มรสส้มหอมกลิ่นส้ม <laughs> หอมกลิ่นส้มจ้ะนะ เป็น body lotion เขาบอกว่าถ้าทาพวกวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผิวเราใสขึ้นนะ มันคงจะไม่ทำให้จอยขาวอะไรมากมายหรอกก็อาจจะทำให้แค่ผิวใสขึ้น อันนี้ก็โฟมล้างหน้า แกะดมก่อน แกะยากจัง มันจะไม่ให้ใช้เหรอเนี่ย แกะอะไรขนาดนี้เนี่ย มันคือกลิ่นส้มจ้ะ อันนี้ครีม มันจะมี night time ด้วยนะเพื่อนๆนะ night time ครีมกลางคืน ครีมกลางวัน แล้วก็ เซรั่ม เนี่ยส้มนี่แหละ อันนี้กลางคืน กลางคืนที่ไหนกลางวัน ถ้าก็กลางคืนกลางวันจอยนี่พูดไปทั่วอีกอะ เนื้อเป็นยังไงเนี่ยไปแกะออกยากยาก มันจะให้เพื่อนๆดูสักหน่อย แกะออกยากมากเลยนะดูสิ น่ะ โอ้เนื้อครีมเป็นอย่างเงี้ย ทาให้ดูสิ
หอมกลิ่นส้มมากเพื่อนๆ หอมกลิ่นส้ม ทาครั้งเดียว ดูมันซึมซับไวไหม ก็โอเคอยู่ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แต่ไม่ชอบครีมอะไรที่เหนียวเหนอะหนะไงเพื่อนๆ ซื้อมา ของมันถูกก็ลองซื้อมาใช้จ้ะ บางทีคนเราเนาะ ใช้ของแพงไม่ถูกมาใช้ของราคาถูกๆ อาจจะถูกกับหน้าเรานะเพื่อนๆนะ ถูกกับผิวพรรณเราอะ จอยเคยใช้ของราคาแพงๆ 60-70 ปอนด์นะ สมัยก่อนนะ ซื้อมานะ พวก เครื่องสำอาง พวกครีม พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ทาแล้วโห มันเหมือนกับว่ามีแอลกอฮอล์เยอะอะเพื่อนๆ มันกัดหน้าจอย หนังหน้าจอยซะบางเลย แสบ ทีนี้ถูกแดดแสบไหม้อย่างเงี้ย แดงแสบอย่างเงี้ย ถ้าอันไหนแบบถูกๆนะ ใช้แล้วมันแบบ มันไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์เยอะอะจ้ะเพื่อนๆนะ อันนี้รู้สึกว่ามันจะหอมดีแล้วมันแห้งไว ชอบอยู่นะ อย่างเงี้ยเดี๋ยวจอยจะมีเงินจอยจะไปซื้อมาทิ้งไว้อีก ยี่ห้อบูทนะ อันนี้ยี่ห้อบูท ลองซื้อมาใช้จ้ะ โอเค ยังไงเพื่อนๆจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ